Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ 38 มาแล้วครับน้องๆ เป็นทางด้านของหมวกนักล่านะครับผม ซีซั่นนี้มีชื่อว่า Gun of Hire โอ้โหโคตรเท่เลยน้องๆดู รอยสักตรงปลายคางเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะน้อง เอฟเฟกต์ก็เท่เป็นเนื้อเรื่อง นี่ หลบกระสุน เอาเด้ หัวแตก โอ้ย AK ไม่เป็นไร ไม่โอ้โหโคตรเท่นะครับผม โอเคครับทางด้านของ Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ 38 นะครับผมก็ใช้ทางด้าน 1,000 เพชรเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็จะได้อะไรบ้างได้รางวัล มากกว่า 1,000 เพชรนะครับผมแล้วก็ปลดล็อกภารกิจขั้นสูงนะครับผมเพิ่มขีดจำกัดโกรายวัน 100 นะครับแล้วก็ แสดงชื่อสีแดงนะครับผมแล้วก็ได้รับ 50 ขั้นไปเลยทันทีนะครับน้องๆก็เคยแบบว่า ปลดล็อกขั้นสิทธิ์กันอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวเราไปดูชุดผู้ชายกันดีกว่าเนาะ ชุดผู้ชายเหรอ เท่ไหม เสื้อเท่นะครับผมแล้วก็ทรงผมอ๋อทรงผมเท่มาก เฮ้ยทรงผมเท่ดีนะครับผม แต่มันจะดูเกะกะ <laughs> แต่ทรงผมค่อนข้างเท่นะครับผมแต่กางเกงอะไรรองเท้าลุงไม่ชอบอะรองเท้ามันใหญ่นะฮะ รองเท้ามันใหญ่แต่ก็สวยดีรวมๆเลยก็สวยดีนะฮะดูตัวผู้หญิงบ้าง ตัวผู้หญิงทรงผมน่ารักมากนะครับผมรองเท้าก็คล้ายๆกันแต่คนละสีเท่านั้นเองนะครับผมกางเกงก็จะรัดๆนิดนึงนะครับผมเสื้อก็คล้ายๆกันปิวๆออกแนวเหมือนนี่ไหมจ็อกเกอร์ไหมข้างหลังคล้ายๆกันเนาะ เสื้อมีหัวกะโหลกอยู่ข้างๆด้วยนะครับ นี่หัวกะโหลก นี่ แล้วก็ทรงผมนี่น่ารักมัดจุก หลายหลายหลายมัดมากเลยมัดเยอะมากเลย ลุงว่าผู้ชายทรงผมผู้ชายสวยนะครับทรงผมผู้ชายสวยโอเคนะครับผมน้องๆใครต้องการ pre-order ก็จะได้ทั้งหมวกตัวนี้ ของ pre-order จะเป็นของ rare นะฮะนี่ แต่ลุงว่าไม่สวยอ่ะมันใหญ่อ่ะ มันใหญ่นะครับผมน้องๆคนไหนที่ไม่มีงบประมาณก็ปลดล็อกสิทธิ์ตามธรรมดาดีกว่าเอาอย่างนี้ละกันวันนี้จะมีกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรนะครับผมเอาไปปลดล็อกขั้นสิทธิ์กันนะครับแต่ก็คงไม่ต้องถึงกับ pre-order หรอกเพราะว่าหมวกมัน ไม่ค่อยมันใหญ่อะเนาะ เอาเดี๋ยวมีอะไรใหม่อีกเดี๋ยวไปดูก่อน มีอะไรใหม่อีกวันนี้ก็มีที่ตู้ Lucky Royale นะครับผมทางด้านของชุดแต่งงานผู้หญิงกับผู้ชายตัวนี้นะของผู้หญิงกับผู้ชาย ก็กิจกรรมเหมือนเดิมเลยก็หมุน8ทีการันตีของนะครับผมทั้งหมดก็ 2,000 กว่าเพชรก็การันตีทั้ง2ชุดเลยนะครับผมวันนี้
Okay.
สำหรับวันนี้นะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ ตรงนี้นะครับน้องๆนี่มังกรฟ้าล่าคิวนะฮะตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับสังหาร 10 คนรับตั๋ว Diamond Royale แล้วก็ 20 คนรับบัตรสุ่มปืนแล้วก็ 30 คนนะครับผมก็จะได้รับของท่านของนี่ คล้ายๆแบบหน้ากากทรงผมปะหรือว่าหมวกสิ ก้อนหมวก เนี่ยสีขาวนะครับเท่เท่มากนะครับผมน้องๆประมาณเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกันเลเวลเหรอ ลุงไม่แน่ใจน่าจะเป็นไปตามเลเวลนะดูสิ ประมาณนี้เลย โอเคประมาณนี้นะครับมาต่อที่เรื่องของกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรวันนี้นะครับผมลุงจะสร้างห้องแจกเพชรเป็นโหมดปืนระยะประชิดนะครับน้องๆเป็นปืนระยะประชิดละกันเพราะว่าลุงไม่เคยสร้างเลยนะครับผมก็ เหมือนเดิมเลยเวลาวันนี้เวลา1 ทุ่มตรงนะครับผมน้องๆ1 ทุ่มตรงสร้างห้องแจกเพชรนะครับเอาแค่ที่1พอเนาะเอาไป อันนี้ละกัน300เพชรนะครับผมเพราะว่า กิจกรรมครั้งก่อนหน้านู้นมีน้องคนหนึงไม่ติดต่อเข้ามาขอรับเพชรนะครับน้องคนที่ได้รางวัลนะครับลุงก็เอาเพชรของผู้สนับสนุนนั่นแหละเอามาทำกิจกรรมอันนี้เนาะ เป็น กิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรโหมด ทั่วไปนะครับผมปืนระยะประชิดนะครับผมปืนระยะประชิดลุงก็ไม่เคยสร้างนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะที่1เท่านั้นนะครับ300เพชรไม่มีคิวนะครับผมเดี๋ยวกิจกรรมหน้าค่อยว่ากันอีกทีเรื่องคิวเนาะเอานี้เอาที่1เท่านั้นโน1เท่านั้นที่จะได้300เพชรนะครับเย็นนี้1 ทุ่มตรงเจอกันห้ามเกียนห้ามคอมห้ามบักห้ามดราม่านะครับผมตรงต่อเวลากันด้วยแล้วเจอกันนะครับวันนี้1 ทุ่มตรงสร้างห้องแจกเพชรครับน้องๆสวัสดีครับ
Boom! I'm explosive!